เจ็ดเรื่องที่ยังไม่ค่อยมีคนเตือนเกี่ยวกับโปรแกรม Sculptra หัตถการงานผิวมาแรง แต่ทำไมหลายคนบอกว่าทำแล้วไม่เห็นผล เพราะคุณยังไม่รู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่า ข้อ หนึ่ง ฉีดผิดชั้นผลลัพธ์เท่ากับศูนย์เพราะโปรแกรม Sculptra ต้องฉีดให้ถูกชั้น ไม่งั้นก็เสียเปล่า แนะนำว่าต้องเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์ทางด้านผิวหนัง อ่านหน้าขายแบบทีมแพทย์ DSK Clinic นะคะ ข้อ สอง ฉีดแล้วไม่เห็นผลทันที ต้องรอ หนึ่งถึงสาม เดือน เพราะการฉีดโปรแกรม Sculptra อาศัยการกระตุ้นคอลลาเจนธรรมชาติที่ใช้เวลาหน่อยนะ ข้อ สาม ผลลัพธ์โปรแกรม Sculptra ผิวแน่นเต่งตึงจากข้างใน ผิวแบบนี้อะไรก็มาแทนไม่ได้ โปรแกรมฟิลเลอร์ก็ทำไม่ได้ โปรแกรมเครื่องยกกระชับก็อย่าหวัง ข้อ สี่ ฉีดแล้วหน้าไม่เป๊ะบอกเป็นทรงเดียวกัน เพราะโปรแกรม Sculptra ทำให้หน้าอิ่มฟู ดูยกกระชับ เป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้น และดูเป็นธรรมชาติ ข้อ ห้า เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ฉีดแล้วสวยเหมือนกันทุกที่ เพราะขึ้นอยู่กับการดีไซน์และเทคนิคของแพทย์ แอบกระซิบว่าแพทย์ DSK Clinic ทุกคนได้รับการ train จากเทรนเนอร์ระดับโลกบ่อยมากๆ ข้อ หก ฉีดแล้วระวังคนทักว่าหน้าไม่ตรงปก เพราะว่าหน้าเด็กกว่าอายุจริง เจ็ด หมอเตือนแล้วนะ ใครมีแผนจะทำโปรแกรม Sculptra กด save คลิปนี้ไว้ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนนะคะ